วันนี้เราจะมาพูดงานออนไลน์ 2 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ครับก็คือ Self Employee Online หรืองานฝั่งซ้ายนะครับ เป็นงาน Active Income ประเภทที่ 2 ก็คือ Business Owner Online ครับ หรืองานฝั่งขวาเป็นงาน Passive Income ครับ มีคำที่เหมือนกันก็คือคำว่าออนไลน์นะครับ แต่คำที่ต่างกันก็คือ Self Employee กับ Business Owner ครับ เรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงครับ เพื่อจะได้ไม่หลงประเด็นสำหรับคนที่พูดถึงออนไลน์กันอยู่บ่อยๆ ตอนนี้ และอุปกรณ์ออนไลน์เครื่องมือออนไลน์ที่ท่านใช้นั้นตรงประเด็นในสิ่งที่ท่านต้องการแล้วหรือยังครับ ผมจะพูดถึงประเภทที่1นะครับก็คือ Self Employee ออนไลน์ก็หมายถึงว่าการทำธุรกิจส่วนตัวแบบเดิมๆที่เคยเปิดร้านค้าเคยเป็น ศิลปินเดี่ยวนักขาย แล้วก็ย้ายมาทำงานบน ช่องทางออนไลน์เขาเรียกว่า Self Employee ออนไลน์ครับ เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าหรือเป็นแม่ค้าไปรับสินค้ามาขาย ไลฟ์สด สร้างเพจ ยิง ad โฆษณาต่างๆ แล้วก็มาเป็นแอดมินเอง มาคอยรับโทรศัพท์ปิดการขายลูกค้าเอง อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเสมือนธุรกิจส่วนตัวหรือ Self Employee เพียงแต่เปลี่ยนจากออฟไลน์มาอยู่บนโลกของออนไลน์แค่นั้นเองครับ คุณคือต้นเหตุของรายได้ครับ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่คุณไม่ได้ทำงาน คุณไม่ได้ออกมาไลฟ์สด คุณไม่ได้ออกมายิง ad คุณก็จะไม่มีรายได้ครับ หยุดไม่ได้ครับ เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บรายได้หยุดครับ อันนี้คือประเภทที่เรียกว่างาน Active Income ครับ ประเภทที่ 2 ครับคือ Business Owner Online ครับ อันนี้คืองาน Passive Income ครับ อยู่ในธุรกิจที่เรียกว่า Network Marketing หรือธุรกิจเครือข่ายครับ แน่นอนที่สุดครับ เรายังทำงานเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ยกห้องประชุมมาไว้ในระบบออนไลน์ เช่น ใช้ห้อง Zoom ในการเปิดโอกาสทางธุรกิจ ใช้ห้อง Zoom ในการสอนการทำธุรกิจ ใช้ห้องไลน์กลุ่มในการดูแลทีมงานองค์กรให้สามารถทำธุรกิจประสบความสำเร็จได้ แต่ทุกอย่างยังใช้แผนการตลาดแบบ Network Marketing ครับ อันนี้เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือออนไลน์เพื่อสร้าง Passive Income ให้กับตัวเองครับ แน่นอนที่สุดหลายคนบอกว่า ยังไงก็ใช้เครื่องมือออนไลน์เหมือนกัน ยังไงก็ต้องทำงานเหมือนกันนี่ แต่จริงๆแล้วในความเหมือนนั้นมีความไม่เหมือนนะครับ อย่างน้อยที่สุดแผนการตลาดที่ทำให้เรา Passive ได้ต้องเป็นแผนแบบ Network Marketing ครับที่สามารถสร้างคนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ว่าท่านเองจะเก่งเรื่องการตัดต่อวิดีโอ จะเก่งเรื่องการถ่ายภาพ แต่ถ้าเกิดท่านเอาเครื่องมือที่ท่านเก่งนะครับในออนไลน์มาใช้ที่ทำงานแบบ Active Income ตัวท่านเองยังเป็นต้นเหตุของรายได้ ก็จะไม่มีวันที่จะ Passive ได้โดยเด็ดขาดครับ นี่คือหลุมพรางที่สำคัญครับ อย่าลืมนะครับ ออนไลน์ Passive ต้อง Network Marketing ออนไลน์เท่านั้นครับ คือคำตอบครับ